สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาสอน การผูกเบ็ด เพื่อ ล่าปลาอินทรี นะครับ เพื่อตกปลาอินทรี อันดับแรกครับ เราก็เตรียมสายเอ็น อ๋อไม่ใช่สายเอ็นครับ สายสลิงเขาเรียกสายสลิงครับ สายสลิง สลิงนี้เราจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นะครับ 30 ปอนด์ 2ก็จะเป็นเบ็ดนะครับตอนนี้เรา ใช้เบ็ดเบอร์ 16 นะครับ 3 ตาเบอร์ 16 ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ให้แข็งแรง เสร็จก็จะมีลูกหมุน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บรัดนะครับ รัดสายสลิง อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ทำก็จะมีครีม มีกรรไกรเพื่อตัดสายสลิงนะครับ เรามาตัดสายสลิงกันเลยนะครับ สายสลิงที่เหมาะสมก็อยู่ประมาณสัก 50-60 เซนนะครับ เวลาเราไว้ผูกเอ็น สลิงต้องให้ตึงนิดนึงนะครับ เราตัด สลิงได้แล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็ นิดตรงนี้นิดนึงไม่ให้มัน แทงมือเรานะครับ เสร็จเราก็จะวัดนะครับ วัดอยู่ประมาณสัก 30 เซนนะครับ 30 เซนในการผูกเบ็ด ทีนี้เราก็เอาเบ็ดมา ง่ายๆนะครับ ผูกเบ็ด ให้ ความ ให้สอดด้านบนนะครับ สอดด้านบนเสร็จเราก็จะหมุน เป็น สัก4รอบนะครับ 2 3 4นะครับ 4แล้วก็สอด เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ดึงให้แน่นนะครับ เราก็จะได้ตาหนึ่งแล้วครับ ตาที่2เราก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เราวัดประมาณสัก2ข้อมือ 2ข้อมือนิดๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ครับ เราก็สอด ด้านบนเหมือนเดิม สอดด้านบนนะครับ เราก็จับให้แน่น ครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมครับ หมุน ขึ้นบน ขึ้นบน2ขึ้นบน3ขึ้นบน4นะครับ ขึ้นบน4แล้วก็สอด ครับ ทำเร็วๆนะครับคลิป เดี๋ยวค่อยกอดูอีกทีหนึ่งถ้าว่าใครไม่เข้าใจ สุดท้ายนี้ก็สอดด้านบนนี่ตาท้ายนี่ก็ กะให้พอดี ที่เหลือแล้ววัดนิดนึงก็ได้ครับสองข้อมือ นิดๆแล้วก็ หมุนสัก4หรือว่า3นะครับ 1 2 สามรอบก็ได้ดูที่ว่าสายสลิงเราเหลือขนาดไหน เพราะว่าสายสลิงนี่มันจะแน่นอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายเราก็มาดึงกับคีม ที่เราเตรียมไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ดึงให้แน่น นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือเบ็ดของ หวายตกอินทรีนะครับ เสร็จก็ยังไม่เสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ ใช้ กิ๊บเหล็กนี่ครับเป็นรู ก็ใส่สอดเข้าไปเสร็จ ก็เอาลูกหมุน เราร้อยง่ายๆนะครับ ลูกหมุน หมุนเข้าให้อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็พันอย่างนี้เสร็จ แล้วก็เอาเนี่ยข้ามมา ลูกหมุนข้ามมานะครับ แล้วก็อีกสักรอบหนึ่ง ให้ได้3รอบนะครับ แล้วเราก็ดึง จับตัวเนี้ยดึงนะครับดึงให้เหลือไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ ให้เป็นห่วงนิดๆเสร็จทีนี้เราก็เอา ตัวนี้สอดเข้าไป พอสอดเข้าไปเสร็จเราก็ทำให้มันแน่นนะครับ โดยการใช้คีม ดัก หรือว่าบีบนะครับ บีบให้มันแบน แบนนะครับ บีบหัวท้ายครับ นี่นะครับ ก็ง่ายๆครับเบ็ดผูกอินทรีย์เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน พอเราไปใช้ในทะเล เราก็เอาสายเอ็นนะครับ เอ็นส่วน